ตักข้าวมา ตักข้าวเปล่ามาเลยจ้าเนาะ อร่อยอร่อยแบบอร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มันก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ ตกไปแล้วน่าจะตกอีกนะ ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ คืนนี้ต้องนอนหลับฝันดีนะคะทุกคน <laughs> ฝันดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็น รอผัดบวบ พาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ มะละกอก็ได้น้ำฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำเลยมะละกอเขาเดือด ฝนก็มาตก <laughs> ฝนก็มาตกพอดีเนาะเพื่อนๆ บ้านเราวันนี้ฝนตกต้นมะพร้าว ท้องฟ้าใกล้จะยามแลงเนาะ ยามเมื่อแลงมันจะสวนถาด ทำสวนถาดไว้ต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆสวน หมูไม่เน้นจ้ะหมูไม่เน้นเน้นผัก เน้น ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ดูว่าอาการน่าจะตกอีก ถนนก็เงียบจ้ะ ถนนก็เงียบ อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ของเรา ต้นหมาก ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำ คืนนี้ต้องนอนหลับฝันดีนะคะทุกคน <laughs> ฝันดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็น หมูไม่เน้นจ้ะหมูไม่เน้นเน้นผัก เน้นทานมากๆจ้ะ ออนเอเล่พี่น้องออนเอเล่ แสบแสบเลยจ้า มามาเขาเดือด ฝนก็มาตก <laughs> ฝนก็มาตกพอดีเนาะเพื่อนๆ บ้านเราวันนี้ฝนตก วันนั้นไปดูคลิปเพื่อนเขาบอกว่าออมชมพู่เป็นยามบรรยากาศยามเมื่อแลงนะจ๊ะเพื่อนๆยามเมื่อแลงใกล้ค่ำใกล้ค่ำ ฟ้าฝน ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ออกดอกก็พอได้เชยชมเนาะปลูกเอาไว้ก็พอได้เชยชม ต้นไม้ก็ร่มเย็น โดนฝน โดนรับชมนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะทุกคน หมูไม่เน้นจ้ะหมูไม่เน้นเน้นผัก เน้น รอผัดบวบ พาเพื่อนๆไปชมต้นไม้ มะละกอก็ได้น้ำฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำเลยมะละกอ เขาเรียกเต่าล้างต้นเต่าล้างจ้ะ ออกดอกก็พอได้เชยชมเนาะปลูกเอาไว้ก็พอได้เชยชม ต้นไม้ก็ร่มเย็น โดนฝน โดนทานมากๆจ้ะ ออนเอเล่พี่น้องออนเอเล่ แสบแสบเลยจ้า มามาก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ ตกไปแล้วน่าจะตกอีกนะ ผัดบวบกระทะใหญ่เลยจ้ะ เป็นบวบหอมผัดใส่หมูใส่พริกพริกสด สวยงามมากเหมือนต้นหมาก กำลังออกลูกออกดอก รอผัดบวบจ้ะ อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบ น้ำปลาน้ำตาลชูรส ซอสน้ำมันหอย เนาะ กระทะหนักนะคะฝนตกหนักฝนเพิ่งหยุดไปจ้ะฝนเพิ่งหยุด หลังจากฝนตกจ้ะ หลังจากฝนตก อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ต้นมะพร้าว ท้องฟ้าใกล้จะยามแรงเนาะ ยามเมื่อแรงนั้นจะสวนถาด ทำสวนถาดไว้ต้นหนึ่งค่ะเพื่อนๆสวนตักข้าวมา ตักข้าวเปล่ามาเลยจ้าเนาะ อร่อยอร่อยแบบหนักนะคะฝนตกหนักฝนเพิ่งหยุดไปจ้ะฝนเพิ่งหยุด หลังจากฝนตกจ้ะ หลังจากฝนตก ผัดบวบกระทะใหญ่เลยจ้ะ เป็นบวบหอมผัดใส่หมูใส่พริกพริกสด ไปดูผัดบวบของเราใกล้จะสุกแล้วป่านนี้มาแล้วผัดบวบของเราสุกแล้วสุกแล้ว นะ ชุ่มเย็นชุ่มเย็น ไปดูผัดบวบของเราใกล้จะสุกแล้วป่านนี้มาแล้วผัดบวบของเราสุกแล้วสุกแล้ว นะ ผัดบวบกระทะใหญ่เลยจ้ะ เป็นบวบหอมผัดใส่หมูใส่พริกพริกสด รับชมนะคะ เฮงเฮงปังปังค่ะทุกคน เขาเรียกเต่าล้างต้นเต่าล้างจ้ะ
อร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่
สวยงามมากเหมือนต้นหมาก กำลังออกลูกออกดอก
รอผัดบวบจ้ะ
ถาด เอาแคคตัสมาลงแล้วก็ ฝนก็ร่มเย็นร่มเย็น ชุ่มชื้นชุ่มชื้น ออมชมพูออมชมพู เพิ่งรู้ว่าต้นนี้ชื่อออมชมพู
ทานมากๆจ้ะ ออนเอเล่พี่น้องออนเอเล่ แสบๆเลยจ้า มามา
ชุ่มเย็นชุ่มเย็น
ไปดูผัดบวบของเราใกล้จะสุกแล้วป่านนี้มาแล้วผัดบวบของเราสุกแล้วสุกแล้ว หนักนะคะฝนตกหนักฝนเพิ่งหยุดไปจ้ะฝนเพิ่งหยุด
หลังจากฝนตกจ้ะ หลังจากฝนตก
ตักข้าวมา ตักข้าวเปล่ามาเลยจ้าเนาะ อร่อยอร่อยแบบ
เขาเรียกเต่าล้างต้นเต่าล้างจ้ะ
หมูไม่เน้นจ้ะหมูไม่เน้นเน้นผัก เน้น ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบ น้ำปลาน้ำตาลชูรส ซอสน้ำมันหอยเนาะ กระทะ
ดูว่าอาการน่าจะตกอีก ถนนก็เงียบจ้ะ ถนนก็เงียบ ชุ่มเย็นชุ่มเย็น
ผักนะจ๊ะ งานนี้กินผักจ้ะกินผัก ก็รอ
ของเรา ต้นหมาก
ทานมากๆจ้ะ ออนเอเล่พี่น้องออนเอเล่ แสบๆเลยจ้า มามา ผัดบวบกระทะใหญ่เลยจ้ะ เป็นบวบหอมผัดใส่หมูใส่พริกพริกสด
ถาด เอาแคคตัสมาลงแล้วก็
รอผัดบวบ พาเพื่อนๆไปชมต้นไม้
มะละกอก็ได้น้ำฝนชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำเลยมะละกอ
ทานมากๆจ้ะ อ่อนเอเล่พี่น้องอ่อนเอเล่ แสบแสบเลยจ้า มามาใหญ่มากๆจ้า กระทะใหญ่จริงๆ ถ้าเป็นปริมาณของบวบก็ อยู่ที่ตักข้าวมา ตักข้าวเปล่ามาเลยจ้าเนาะ อร่อยอร่อยแบบออกดอกก็พอได้เชยชมเนาะปลูกเอาไว้ก็พอได้เชยชม ต้นไม้ก็ร่มเย็น โดนฝน โดน สวยงามมากเหมือนต้นหมาก กำลังออกลูกออกดอก รอผัดบวบจ้ะ มันก็ยังครึ้มอยู่จ้ะ ตกไปแล้วน่าจะตกอีกนะ ตัวหญ้าตัวมอส กำลังสวยเลยจ้ะกำลังสวย ต้นนี้กำลังออกดอก กำลัง วันนั้นไปดูคลิปเพื่อนเขาบอกว่าออมชมพู่เป็นยามบรรยากาศยามเมื่อแลงนะจ๊ะเพื่อนๆยามเมื่อแลงใกล้ค่ำใกล้ค่ำ ฟ้าฝนอร่อยแบบไม่ต้องชิมเลยนะคะ อร่อยอร่อยจ้าไม่ต้องชิมปรุงรส เรียบร้อยแล้วคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ผัดบวบกระทะใหญ่เลยจ้ะ เป็นบวบหอมผัดใส่หมูใส่พริกพริกสด